สวัสดีปีใหม่นะครับก็จากสนาม 63 นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับพี่ๆมีความสุขนะครับ แล้วก็ว่างๆก็แวะมา ยิงกันบ้างนะครับเพื่อความสนุกครับเอาเล่สวัสดีปีใหม่ว่าไง
สวัสดีปีใหม่ครับมากันเยอะๆครับผมเดี๋ยวผมเหงา เจอกันมาเยอะๆครับ
ครับ
ไม่มีที่ไหนไปก็มาที่นี่แหละ
สวัสดีปีใหม่ครับเจอกันที่63ครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับชาว airsoft กันทุกคน
Happy New Year ครับเชิญกันไปนู่นไปนี่ด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ Happy New Year
สวัสดีปีใหม่ครับมาเล่นกันเยอะนะครับ
อ๋อสวัสดีปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับทุกคนปีหน้าเรามาสนุกกันครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ครับผม ยิงกันให้สนุกนะ
สวัสดีปีใหม่ครับยิงกันให้สนุกนะครับเจ็บตัวเยอะ
ๆสวัสดีปีใหม่ครับวันนี้ผมมาสนามบีบีกันกับลูกชายครับ
เอาใครดีพอ
เชิญเพื่อนๆมาร่วมสนุกครับโปรโมชั่นวันเสาร์ฟรีวันอาทิตย์ครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับก็วันพรุ่งนี้วันที่1มาเล่นกันนะครับผมขอให้มีความสุขกับปีใหม่ปี 6ไหนนะ ปี65ปี66ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ